วันนี้ก็ไม่ได้นัดกับปิงนะ ปิงเลือก Swing Trading มาก็คือตัว BDMS เพราะว่าแท่งเทียนมัน มันแบบมันเย้ายวนเหลือเกินนะ คือมันลงมาแรงแบบว่าผิดปกติ แล้วก็เป็นแท่งแบบ hammer หางยาวเลยก็เลยอ่ะเลือกมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่า โมเมนตัมถ้าดูพื้นฐานก็ยังค่อนข้างโอเคใช่ไหมพี่หยองแนวโน้มกำไรไตรมาสสี่แล้วก็ต่อเนื่องปีหน้านะครับให้พี่หยองช่วยเล่านิดนึง แล้วก็เมื่อวานนี้ไม่รู้ที่ลงมาแรงๆเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยอะไรนะ เราไม่ได้เห็นข่าวลบที่แบบ แบบเฉพาะตัวของ BDMS นะ แล้วก็ลงแค่ลงแค่นาทีเดียวเอง แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาดังนั้นเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่แบบ เอ่อเกี่ยวกับพื้นฐานอย่างมีนัยยะนะครับ
ครับ ก็คิดว่าไม่ไม่น่ามีอะไร เพราะว่าเท่าที่เช็คกับบริษัทก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ แล้วก็ที่ตลาดคุยคุยกันว่าเออมีประเด็นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่อง co-pay นะครับ ซึ่ง
อืม
ความจริง co-pay เนี่ยก็คุยกันมาสักระยะแล้ว ก็เลยไม่ไม่คิดว่ามัน น่าจะมีผลในช่วงเมื่อวานนี้นะ เพราะว่า co-pay ก็ไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมก็คือคล้ายๆเดิมหมดนะครับ ฉะนั้นคิดว่าไม่น่ามีอะไรอ่ะทีนี้ถ้ากลับมาโฟกัสที่ Fundamental เนี่ยก็ไตรมาสสี่นะครับเป็น low season แต่ว่าก็ยังคิดว่าโต year on year ได้อยู่นะครับ ก็หลักๆเนี่ยตัวเลข international เนี่ยตอนอ่า tone meeting ล่าสุดเนี่ยก็ยังโตแบบอ่า double digit อยู่นะครับในเดือนตุลานะครับ หลักๆเนี่ยก็มี Middle East นะครับโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรปก็โตสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ซี แอล เอ็ม วี อาจจะทรงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าอ่าคนไทยเนี่ยอาจจะ soft ๆนะครับในช่วงตุลาซึ่งอันนี้เป็นหลายโลนะครับ ได้ยินมาว่า อ่าช่วงช่วงเดือนตุลาเนี้ยพอดีปีที่แล้วฐานอาจจะสูงเพราะว่า คนป่วยปีที่แล้วเนี่ยมันจะช้ากว่าปีนี้ ปีนี้คนป่วยเร็วแล้วก็ป่วยไปตั้งแต่ช่วงประมาณแบบเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าอันนี้เป็นพวกโรคที่เป็นแบบคล้ายๆแบบโรคไม่ได้ยากโรคหวัดทั่วไปนะครับอ่ะแต่อินเตอร์ยังโตได้ดีอยู่ นะครับ แล้วก็ตัว รายได้ผู้บริหารปีนี้ก็ยังมองโต เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังทิศทางโอเคอยู่ Margin ก็ยังมีปีนี้ก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้น นะครับ ฉะนั้นรวมๆเนี่ยเราก็คิดว่าอ่า valuation ตรงนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็ พี อี สัก ยี่สิบสาม เท่านะครับ ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแล้วก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้าง safe ด้วยในช่วงที่ตลาดอาจจะผันผวนนะครับ
โอเคครับอ่ะก็ประมาณนี้นะ BDMS นะ คือถ้าดู ก่อนหน้านี้คือประเด็นประกันสังคมก็อาจจะไปกดโรงพยาบาลเอ่ออื่นๆนะ บี ซี เอส ซี เอส จี หรือก็โรงพยาบาลเล็กๆต่างๆนะครับ ประเด็นต่างชาตินะครับก็อาจจะมีไปแบบกดดัน บี เอช นะกับ บี ซี เอช เรื่องของคูเวตเอง หรือว่า บี เอช เองไตรมาสล่าสุดก็ต่างชาติก็ดูไม่ค่อยโตนะครับ แต่ว่า BDMS นี่ดูจะไม่ได้มีผลกระทบเหมือนกับโรงพยาบาลอื่นที่โดนๆกันนะในแต่ละประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะ ราคานี้ต้องบอกว่า ตอนที่ประกาศงบออกมาแล้วกำไรแบบ แข็งแกร่ง แล้วนักลงทุนตอบรับเชิงบวกตอนนั้นพุ่งขึ้นไปเนี่ย ยี่สิบแปด บาทนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ลงมาต่ำกว่าตอนก่อนประกาศงบอีก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนนั้นคือตอบรับเชิงบวกกับงบมากนะครับประชุมอาจจะมีโทนแบบว่าปรับเป้ารายได้ลงอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแผ่วๆมาหน่อยแต่ว่าราคาตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ มันก็ต่ำเกินไปนิดนึงนะมัน มันแทบจะต่ำกว่าช่วง โลของปีที่แล้วอีก ซึ่งกำไรปีนี้ก็โตค่อนข้างแข็งอ่ะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะ พี อี ลงมา ยี่สิบสาม เท่าสำหรับ BDMS ก็ เป็นระดับที่เรียกว่านานๆจะเจอทีอ่ะ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาอาจจะเจอแค่ไม่กี่ครั้งด้วยซ้ำที่ พี อี ลงมาตรงนี้นะครับดังนั้นก็ แนะนำซื้อนะครับสำหรับ BDMS นะเป้า สามสิบหกจุดห้า นะครับ